เจ้าพี่ลงอ่ะยากหน่อยน้อง
อย่ากระโดดครับพี่หนุ่ยอย่ากระโดดครับ
แป้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป้งระวัง
เอ้ยเอ้ยเบียด
แป้งระวังระวังระวัง
เออโอ้โห
ลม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 
แป้งระวัง
โอ้ก็เกินก็เกิน
ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น สองหนึ่ง นะกับพี่ เอ็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับพี่หนุ่ยแล้วก็พี่ไข่ตุ๋น เค ที PPZ นะครับก็คือจะเป็นการเล่น สองหนึ่ง นะครับเป็นการแบบลุมเลยอะไรอย่างเงี้ยลุมผมคนเดียวเลยผมอยากโดนลุมไงอยากโดนลุมมากอ่ะแบบ สองหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยให้แบบรู้กันไปเลยเนาะไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนมาเราก็มาอยู่กันในห้องกันแล้วอ่ะต้องถามพี่ไข่ตุ๋นกับพี่หนุ่ยว่าไหวไหมอ่ะ
โอ้โหถามตุนตอบไปดิ
พี่ต้องถามน้องมากกว่าพี่ต้องถามน้องมากกว่าไหวเปล่า
เออ เออน้องไหวกับพี่พวกพี่เปล่า
ไหวผมไหวแน่นอนผมอ่ะ
แน่ใจเหรอให้พวกพี่สองหนึ่งเนี่ยหนึ่งคนเดียวก็พอมั้ง
แน่ใจ ไหวแน่นอนอ่ะผมว่าแบบแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็พอแล้ว
โอ้โหเกินอ่ะเกินอ่ะเจอกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ยเจอ
จริง
กดเลยไหมอ่ะ
กันเลยดีกว่าก็มาดิครับ
ไม่ต้องเถียงกันในสามคนนั้นอ่ะมาเจอกูคนเดียวดีกว่า
เจอไซตามะ
พี่เงียบพี่แพ้เพิ่งแพ้ไปพี่เงียบไปก่อนพี่ฮัลโหล
มัดมัดรวมกันมาเป็นข้าวต้มเลยดีกว่า เจออู่เลยทีเดียวจบ
เออไม่ต้องเถียงกันหรอกเออกำลังนั่งทำงานอยู่เห็นไก่มาเถียงอะไรกันใน Discord ก็ไม่รู้
โอ้โทษนะครับคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับฮัลโหล
ขอโทษครับ ไม่พูดแล้วครับน้องตู่สู้ๆ
พี่ไม่ต้องห่วงพี่
อ้าวเดี๋ยวข้างเฉยยิงหัวนะไม่ยิงห่ำนะฮัลโหล
ไอ้ทะลึ่งทะลึ่งแล้วเล่นกับน้องตู่พูดไม่พอพูดจู่
โอเค
เออเราเจอไซตามะว่ะ
พอ
ระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไมเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่น่า
ไอ้นี่เหลืออ่อยไปเลย เฮ้ยตุ่นเป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
หนูอย่าแพ้พระนะ
เออไม่แพ้หรอกโหหลวงพี่หลวงพี่ บิณฑบาตหน่อยไหมหลวงพี่ฮัลโหลมาดิมาดิ
ไซตาตู่
พระคุมพระคุม
เหมือนซูเปอร์แมนอ่ะ เหมือนโอ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไม่เกี่ยว ก็ยังสบายดีหน่อยอยู่นะ เจ้าพี่ลงอ่ะยากหน่อยน้อง
อย่ากระโดดครับพี่หนุ่ยอย่ากระโดดครับพี่หนุ่ย
แป้ง
เอา
เขาคมครับพี่หนุ่ย
แป้ง
ทำไมไซตามะหน้ามันแปลกๆวะตามแดงๆกำๆไงไม่รู้
ไซตามะไม่ค่อยได้นอน
มันเป็นไซตะปู
ไอ้ตุ่นเอาจริงเลยปะ
อ๋อเอาเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งพึ่งตอนนั้นโอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลย
โห
เขาหยามเราเกินอ่ะตาแรกอ่ะ
เออแล้วเมื่อกี้ตุ่นเป็นไรวะลงไปนับพื้นทำไมวะ
โอ้ยเมาแดด
มาแดงหน้ามือเฉย
<laughs> น้ำมืด
บ้าเอ้ยเราสองคนต้องเอาอยู่สิวะไปลุยเนี่ยบอกบอกน้องเลยน้องตรงกลางเลยดีกว่าเนี่ยตรงกลางที่โล่งๆเลยดีกว่าเนี่ย
เฮ้ย
เคนนักกีฬาพร้อมเสมอเลยนะแป้ง
ครับผมมาอุ้ยเอาแล้วใครแบบขวางไอ้วอล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แป้ง
เดี๋ยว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 
แป้งระวัง
แป้งเอาแป้งลวก
อะไรวะเรื่องอะไรวะ
แป้งระวัง
อ้า
อ้าวตายแล้วเหรอพี่
ว
โอ้ไว้จัดเลย
อะไรวะหัวแตกเฉยไอเด็กคนนี้นี่มันลองของตุน
อ้าวภูมิใจในหัวแคน X2 จังย้ายแคนหรือเปล่า PPZ ย้ายแคนมาก็ได้นะ
โอ้
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
แป้ง
มาอยู่กับหนอนนะมาอยู่กับ
หัวหน้าตู่ครับ
แป้ง
หนอน เดี๋ยวหนอนให้ดูจู
แป้ง
เฮ้ย
อะไรมาเป้งเป้งอะไรเป้งเป้งอะไรอุ้ย
ร้อนถมเลยแหละยังไงวันนี้
แป้ง
อะไรไม่ได้กินหรอกยิงยากพี่ยากหน่อยน้อง
เฮ้ยเฮ้ย
แป้ง
เฮ้ย
ตุ่นระวัง
เป้ง
อืมไม่เป้งไปดิเนี่ยเป้งไปละ
เป้ง เป้งตามพี่อู๋เป้งแล้วมันมันดีอ่ะเป้งเป้งแล้วมันลุ้นดีอ่ะเป้ง
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าเว็บสุ่มเพชร FreeFire ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ เข้ามาหน้าเว็บเสร็จเรียบร้อยครับ ไปที่ด้านบนขวานะ แล้วกดล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลย หลังจากนั้นให้ทุกคนกดมาที่หัวข้อเติมเงินครับ แล้วกดไปที่แจ้งโอน to wallet เลยนะครับ หลังจากเข้ามาหน้านี้ครับ ทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet ที่ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะ ให้ทำการโอนเงิน wallet เข้าไปได้เลย หลังจากนั้นจะได้เลขอ้างอิง ให้นำเลขอ้างอิงมากรอกลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมเติมเงินง่ายดายจริงๆ โอเคครับหลังจากทุกคนเติมเงินเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนกดเข้ามาที่สุ่มของรางวัลตรงกลางนี้เลยนะครับผมนี่ครับผมพอเราเข้ามาหน้าสุ่มของรางวัลเราจะเห็นเกมทั้งสามเกมอยู่ตรงนี้ครับนี่มีเกมใหม่มาด้วยทุกคนว้าวมีท่าปักธงด้วยทุกคนเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าโอ้โหสุ่มสิบเครดิตลุ้นรับท่าปักธงเกินไปหรือเปล่ามีชุดไซตามะด้วยทุกคนเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยเกมนี้แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาสุ่มเกมนี้ครับเราจะไปที่วงล้อสุ่มเพชรครับวันนี้พี่หิวเพชรครับทุกคนครับสุ่มสิบห้าเครดิตเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเอาแล้วครับกงล้อหมุนไปครั้งที่หนึ่งแล้วหมุนไปหมุนไปตรงนี้ยังไง สามพัน สามพัน เพชรออกเลย สามพัน เพชรออกเลยทุกคนเกินไปไปต่อไปต่อเลยรัวๆรัวๆหมุนมาหมุนมาแล้วเฮ้ยพันเพชรเฮ้ยรวยเลยนะรวยเลยแบบนี้รวยเลยเอาแล้วแล้วไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุดจังหวะนี้เว็บใหม่มาแรงครับมันโอ้โหมาอีก สามพัน เพชรทุกคนเว็บใหม่รางวัลมันแตกดีเวอร์บอกเลยนะถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะครับผมพลาดเลยนะครับรีบมาใช้บริการกันนะครับผมเว็บสุ่มเพชรเมกาเกมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับน้องๆทุกคนใครชอบสุ่มนะครับลองมาใช้บริการกันดูครับลิงก์อยู่ใต้ description แล้วครับไปเล่นกันเลย
เป้งอุ้ย
โอ้ยโอ้ยติดไอวอล
อุ้ย
ไม่ต้องรับสามสองหนึ่งด้วยเวลาพี่จะยิงอ่ะพี่เอ้ยจะให้เวลา
แป้งยิงขายิงขา แป้งอัดตัวอัดตัวแป้งไม่โดนอ้ายตายแล้ว
แป้ง แป้ง
จะแตกจะแตก
ถ้าเกิดไม่พูดแป้งมันโดนหลายครั้งแล้วตู่
ใช่เหรอ
ไงมันเปิด
เออใช่อย่างนั้นแหละ
แป้ง
เฮ้ยโอ้โห
แป้งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ นี่อะไรวะ โคตรไวเลย
แป้ง แป้ง แป้งสตามะหัวรถเอาหน่อยหัวรถแป้ง
ตัวแตกนะ
แป้งก็ไม่ตาย
เฮ้ย
สู้ๆน้อง
อ้า
นี่ไงเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เอาใส่ด้วย
เอาแล้วต้องเอาแล้ว
เฮ้ยยังไงน้องยังยังไงน้อง
ไหวไหวผมจะใช้สิบเปอร์เซ็นต์ละเมื่อกี้ใช้ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
เกินเกินไปผมขึ้นเลยผมขึ้นเลย
ไป
เป้ง
ไปด้วยอย่าเพิ่ง
ยิงเลยยิงเลยอุ้ย
ไปแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ในอยู่ไอวอลไอวอลเลย
นี่แน่
ออกมาออกมา
อ้า
เป้ง
ไปด้วยพี่อู๋อย่าตายแล้ว
ได้เลยรอพี่แป๊บนึงกำลังปั่นจักรยานไปอยู่
โอ้
พี่หนุ่ย
เป้งอุ้ยแทงเชือกแทงเชือกแทงเชือก
เป้งเอ้ย
นี่ไงหนุ่ย
เป้งเอาไม่ตาย
แค่ไหมว่า
ตรงไหนตรงไหนอะ
ไม่ตายได้ไง
อยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
เป้ง
หลบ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 
อุ้ย
เป้ง
อุ้ย
ให้มันหลับพันยาก่อน
เป้ง เป้ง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  เป้ง เป้งยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวเกิดมาเพื่อยิงยิงอย่างเดียว
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยตังตัน
มั่วแล้วตอนเนี้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย
ออก ออกไม่ได้
ซ้ายซ้ายซ้าย
เป้งโอ้ยจะตายจะตาย
เป้ง
เฮ้ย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 
เจ็บมาได้เจ็บมาได้ เฮ้ย
พี่หนุ่ยสู้
เดี๋ยววะ
เป้ง
เป้งอะไรอะไรอะไร
เป้ง เป้ง
หัวเป้งอะไรไม่รู้หรอก
เป้ง
ๆเอ้ยเอ้ยเบียด
เป้งระวังระวังระวัง
เออโอ้โห
ไหนวะ
เป้ง
เป้งอุ้ยอุ้ย
เป้งเอาอัดตัวอัดตัว
เอ้ยเดี๋ยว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 
อัดตัว ไปแล้วสู้แล้วอัดตัวแล้ว
ชีวิตนี้นะครับผมสองหนึ่งไอ้เป้งเป้ง
เป้งอุ้ยอุ้ยติดคนนอก เป้งอุ้ยตรงนี้
เป้ง
โอ้ย
เป้งโอ้ย
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
สองสองแล้วพี่กัส
เฮ้ยแต่ เมตรเลยนะ
ยาสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ
เฮ้ย
เก่งกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวค่อยลดมาสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมแบบพอสักห้าสิบได้ป่ะ
โหห้าสิบเลยเหรอ
เออลองลองห้าสิบหน่อยดิลองแบบแบบเอาแบบชนะชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
ยา โอเคโอเคห้าสิบละ เป้ง
อุ้ย
เป้ง
เป้ง
เป้งเกือบตาย
เป้ง
เป้งอุ้ยอุ้ย
เป้ง
อุ้ยอุ้ย
เป้งระวังระวังระวัง
อุ้ยอุ้ย น้องจะตายแล้ว
โว้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว
เป้ง
คนเลย
เป้งอัดตัว
พี่หนุ่ย
เป้ง
อืม
เป้งแดงเถือก
โอ้อ่ะลดลงไปลดลงไปทันนี้
อ่ะลดลดลดดีกว่าเนาะสี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
ไอ้ตุนตั้งไหนวะ
เอาเลย
ต้องเอาวะต้องเอาวะ
ปืนรุ่นเลยปืนรุ่นเลย
อืมอืมใช่เฮ้ยพี่เล่น เอ ดับเบิลยู แล้วเนี่ยเอ ดับเบิลยูคู่แล้วเนี่ย
ใจเย็นขนาดนั้นเลยใจเย็นครับใจเย็น
เดี๋ยว
เป้งเอ้ยไม่ตาย
เป้ง
เป้ง ผมว่าผมยิงไม่รู้ว่าไอเสียงเป้งนี่แหละ
แมน
เป้งโอ้โหอัดตัว
เป้ง
เป้ง
เป้งอืมไม่โดนอีก
เป้ง
นี่ไงนี่ไง
เป้งระวังระวัง
เฮ้ยเอ้า เฮ้ยโคตรตัวเนี้ย
อ่ะ
โอ
โหดแล้วพี่อันนี้แบบสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยถ้าถ้ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่บินยิงอ่ะแบบ
้
โอ้โห
บินอยู่บนฟ้ายิงเลยอ่ะไปละจ้า เป้ง
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย โหสะดุ้งแทนเลย
อุ้ยตายแล้วเหรอเนี่ยไวไหมอ่ะ
บานเลยโหเอ้ย จ้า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 
ได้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 
เอาจริงแล้วพวกเรา
เดี๋ยวผมปิดเกมเลย
อ่ะปิดทำไมอ่ะ
ปิดคอมนอนแล้ว
คอมร้อน คอมมันร้อน
ไซตามะก็เอาเรื่องนะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ๊ย
เย้
โดนหลัง
นี่ไงเอาหน่อย
เอาเลยเอาไปหนึ่งเม็ด
เอาหน่อยไหมล่ะ
อร่อยไหมฮัลโหล
ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยเมื่อกี้
เม็ดเดียวเลยนะนั่น
โอ้หัวไซตามะหลุดเลยเมื่อกี้
โห หัวร้อนๆหายเลยเอาหน่อยพี่เอาหน่อยต้องเอาหน่อยแล้ว เป้งระวัง
เฮ้ยพี่เนยโอ้โหไวเกินไวเกิน
เป้ง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโดดออก
เป้ง
เฮ้ย
ไปปุ๊บไม่โดดโดดดิเดินไป
เป้ง
แม่
อยู่ดี
เป้ง
เว้ย
เป้ง
ล็อกตัวโคตรไว X เจ็ดพัน Y หมื่นสามอ่ะ
เป้ง เป้งโอ้ยโอ้ยเข้ามาจาก
เอง
พี่ตู่ไม่ได้สังเกตอะไรหรือ
ไหนอ่ะ
เอง
เปล่า
เฮ้ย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 เขาเขาเขาฟื้นคืนชีพ เขาไม่ใช่แล้วไปแล้วจ้า
พี่ไปสองชีวิต
เป้งโอ้
เองเอ้าโอ้ยโอ้ยโห
เอ้า
แดงเถือกขึ้นถังอาหารนะเอ้า
เอา
ได้เฮ้ยมันสี่สี่แล้วอย่างงี้ไม่ได้หัวแคนต้องใช้ความสามารถประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
โอเคได้ได้เลยเจ็ดสิบเลยเหรอเอาหน่อยแล้วต้องเอาหน่อยแล้ว
อันเนี้ย
เป้งเอ้ยเอ้ยเกือบมาได้เกือบมาได้ เป้ง
เฮ้ยหยุดมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาข้างไหนแล้ว
เป้ง
เป้งอุ้ยยิงหนองพี่มัน
โอ้ย
เย
เฮ้ย
้
โอ
เย้
ยโดนดำแล
้
เขามาแล้วอ่ะ
้ ว
อ้าตู่จะให้ความเครียดมันครอบงำ เขาขอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้องจัดให้แล้วแหละตู่เอาละ
อืม โอเคโอเค
มาตู่ตู่ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกจากเก้าอี้เดี๋ยวพี่นั่งเล่นให้โอเคสามสองหนึ่งมาตอนนี้ผมนั่งเล่นนะครับเพื่อนๆนะก็เป็นพี่อู๋เล่นไอดีน้องตู่นะครับนี่ฮะผมยิงไปหนึ่งดอกสองดอก
เฮ้ยเคนเหลืองดิเคนเหลืองดิโห
อ่า ตอนนี้ตู่ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับสามสองว่ายังไงมีอีกไหมอยู่ด้วยกันสองคนนะครับผมหวั่นหรือเปล่าหวั่นผมหรือเปล่าผมวิ่งออกมาอุ้ยมีคนคบคบอยู่ไกลนี่ สองหนึ่งสามมามอบตัว สองยัง อุ้ย โอ้โหพระรอดพระรอดหรอ
พาล่อเหรอพาล่อเหรอ
โอ้โห โอ้โห
พาล่อเหรอพาล่อเหรอ
เฮ้ยไปดิ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเก่งนะเนี่ย
โอเคพี่โอเค
เกิน
อะไรวะเนี่ย
ผมจัด
เท่าไหร่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่หนุ่ยเราถมเลยดีกว่าตอนนี้
มาผมใส่เลยเมื่อกี้พี่ก็อุตส่าห์อ้อมตลบหลังด้วย
เราต้องแบบเจ็ดห้าแล้ว
แบบอยากอยากโดนโถมแบบผมหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป้ง เป้งระวัง
เอ้าโอ้อยู่ตรงนี้เหรอวะเนี่ยโอ้
ระวัง
เฮ้ย
ไม่คนจริง
เกิน
เอาผมรู้ไงครับว่าแบบพวกคุณใช้แผนการเดิมใช่ไหมครับ
เป้ง เป้ง
เป้ง
เฮ้ย
อะตายอะตาย
แผนการปัดซ้ายปัดขวา
อะไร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 
แล้วไอวอลเหมือนกันหมดเลยนะ
เป้งจะตายจะตายเป้ง
พี่หนุ่ยได้
คุณหนุ่ย
พี่หนุ่ยสู้
คุณหนุ่ย
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
พี่แค่ฟูพี่แค่ฟู แค่ฟู
เมื่อกี้อะไรอ่ะ ไม่โดน
เฮ้ยไอ้ยิงจากไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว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  ยิงยิงมาอีกเหรอ พี่ไม่ไหวแล้วพันยาก่อน ใจเย็นน้อง
คุณหนุ่ยถ้าคุณหนุ่ยทำได้นี่มันจะเป็นนำหกห้าเลยนะคุณหนุ่ย
เออครับผม
เอาให้ได้พี่
ตอนนี้แรงกดดันจะไปอยู่ที่ตู่เลยนะ
น้องเขาอยู่ไหนวะหาไม่เจอนี่ก็หมุนเป็น
อยู่ข้างๆผมอยู่ข้าง
นี่วิ่งอ้อมเลยผมบอกให้
ทางเลย
โอ้ย
หลบ
ๆอืออืออือ
ไม่โดนอุ้ย อุ้ยแดงเถือก
ถ้าเป็นซองหิมะตะกี้นี่พี่ปิวไปติดกำแพงเลยนะ
อุ้ยติดอุ้ยเอ้า
ระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันติดฮักกระติดสตันเมื่อกี้โอ้โห
เชี่ยหกห้าแล้วว่ะโคตรตึงเลยคือที่หายไปคือตั้งใจดูอ่ะมันแบบมันสนุกมากเลยอ่ะ
ก็คือแบบ
เฮ้ย
ใช่เหรอพี่
ถ้าใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณเนี้ย
โอ้โห
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยให้เริ่มมาหลังๆนี้เริ่มแบบว่าเริ่มขิงเก่งแล้วนะคนนี้เนี่ยน้อง
อืม มันนำแล้วมันขิงเราอ่ะพี่โอ้โห
อืมไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วได้ได้ได้
น้องมันนำแล้วมันขิง
ได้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 เงินใช่ไหม
อย่า
เดี๋ยวพี่เปิดโปรแล้ว
น้องมันยาแล้วเอาไงดี
เดี๋ยวพี่เปิดอันติบ้างมา
พี่เปิดสายยาเหรอ
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดบั๊ก
โอ๊ย
มาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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 
ล้ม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 
เป้งลวง
โอ้ก็เกินก็เกิน
เป้งเฮ้ย
มาดิ
โอ้ยหกหกแล้ว
เฮ้ย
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 หกเท่า
มาดิ
เอาดิเฮ้ยยังไงวะเนี่ยเฮ้ยแต่ตัดสินแล้ว
เอาละไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเม็ดเดียวเลยนะเมื่อกี้ยา
เนี่ยพี่จะบอกว่าพี่จะบอกมามาดิครับมาพวกเราทีมเวิร์ก
โอ้ย
ล่วง
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยยิงเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตุนจะรีบ
เขา
ชนะชัวร์แล้ว
ล้มไปไหนวะ
ไม่ไม่
ชนะชัวร์แล้วแล้ว
เขา
ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
พี่หนุ่ยโดนโดนโดน พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
มาดิ
เฮ้ย
มา
พี่หนุ่ยหัวเดียวว้ายอุ้ยกระโดดไปอย่างนี้
เฮ้ย
ตูกระโดดไปอย่างนี้ตู่เสี่ยงตายมากเลยนะถ้าเกิดเขาตัดตูดอย่างนี้
ได้
อุ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยเอาเอาเอาเดี๋ยว
น้องยิงรอเลยอะเมื่อกี้ผมโดดออกไปปุ๊บหัวแตกพอดีเป๊ะเลย
เดี๋ยวละพี่เอง
แล้วใครตุน
โอ้พี่ไข่ตุ๋นนี่พลาดเร็วเกินเนาะถ้าเกิดไม่
แล้วใครตุนโง่โอ้
เออ
ถ้าเกิดไม่พลาดเร็วนี่
ผมบอกเลยตู่ตายไปแล้วผมบอกเลยนะผมไม่พลาด
อุ๊ยเอาอย่างนี้ออกผม อือหือ
ใจเอ๋ใจเอ๋ เป้ง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อ้าว
เดี๋ยว
เฮ้ยออกโอ้ย มันเวอร์ไอเด็กคนนี้มันเวอร์
สองหนึ่งยังเอาไม่ลงอ่ะ
โอ้ โหน้องเกิน
เอ้าจบเกมแล้วอ่ะใช้แค่ร้อยใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่สองตายไงพี่แก๊ส
โอเคน้อง โอ้โหเด็กคนนี้มันเกินครับคนดูฮะโอ้โห ต่อไปต้องเป็นไปหนึ่งหนึ่งกับ อายูโอเค แล้วซะแล้วหรอมั้งทุกคน
เฮ้ยเกินเกิน
ก็ขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยนะครับ เอ็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมก็มีช่อง YouTube เหมือนกันนะก็ขอบคุณที่มาเล่นกับผมด้วยนะครับแล้วก็พี่ไข่ตุ๋นนะครับชื่อช่องว่า เค ที พี แซด นะครับจะเป็นอยู่ใน YouTube หมดเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตาม X2 ด้วยนะครับ X2 ก็จะมี แก๊ส X2 มีท่านบิ๊กกิ X2 แล้วก็มีพี่อู๋จุน X2 แล้วก็มี GUTU X2 ไงครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมจะพยายามหาคลิปมาลงเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ผมด้วยขอบคุณนะครับ